สวัสดีค่ะ FC ทุกคน วันนี้ตายายสิพากันลูกหลาน ไปดูกล้วยกันค่ะ กล้วยสุกแล้วลูกหลาน สุกแล้วมันแตกได้กินเครือที่แล้วไปแล้ว อันนี้เครือที่สอง อันนี้มะกล้วยนั่นนะคะ ทุกคน อันนี้คือกล้วยอันนั้น กล้วยไข่ ห่อไว้งามงามทุกคน งามหลายที่แตกบ่เหาะ
โอ้ จับอยู่เนาะยายเอ้ย
อยู่บ่ อยู่บ่ จุปุ
เออ
เนี่ยเครือหนึ่ง เครือบักใหญ่หนึ่ง โอ้
เอานี่มาเขียนไว้
กล้วยไข่
มันแตก
เออ ลูกงามงาม กำลังสุก
มันไปรูดออกไป
เดี๋ยวค่อยเอาอันนั้นไปแขวนไว้เพาะ เอาอันนี้ออกค่อยไปแขวน
หาของ
เอาไว้
โอ้ย โอ้ยเนาะ พวงขาดนี่
<laughs> มันออกจากป่องขาด อ้าว เออ ออกมาแล้ว งาม
เนี่ย มันหักมันแตกจังซี่แหม
เออ
จะได้มันแตก
เมื่อกล้วยไข่มันก็ไปซี่เลย เพราะมัน พอมันอันนั้นนานแล้วมันก็แตก มันให้ตัด เออ มันแก่
เดี๋ยวเอานี่ไว้นี่ไว้
เอาไว้ซะซุปเกลือนี่ นี่ปลูกไว้ก็ได้กินลูกหลานข้างบ้าน ตอนแรกต้นสองต้นนะมาปลูก ทีนี้ก็ออกเป็นกอ นี่ข้างบ้านของเราลูกหลานเอ้ย โอ้ย ดูตัดอันนั้นเครือมันออกแล้ว เดี๋ยวมันก็ออกลูกตัวนี้ต่อ อันต้นอันนี้เฮาได้กินสองเทื่อนี่แหละมาเนาะพ่อเนาะ
เออ
กล้วยไข่เนี่ยออกลูกสองเทื่อแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินอีก
ขึ้นนอกขึ้นมาอีก แล้วก็ต้นนั่นต่อไป เรื่อยๆ เอ้ย
ไปเก็บ เดี๋ยวย่าสิพาลูกพาหลานไปดูอันหมากอันนั้นอีก เสาวรสกำลังเปลี่ยนแปลงลูกหลาน <laughs> เสาวรสได้เดือนหนึ่งแล้วนะ เนี่ยความเปลี่ยนแปลงของมันนะคะทุกคน สิเป็นสองสายพันธุ์ พันธุ์หนึ่งสิเป็นลูกเขียวนะคะทุกคน สุกเขียว เนี่ย ตัวนี้สิลูกสุกเขียวนะคะทุกคน เนี่ย ใกล้จะได้กินแล้ว สุกเขียวมันจะออกหวาน หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ เนี่ย ตัวนี้พันธุ์เขียวนะคะทุกคน สุกเขียว นี่กำลังมันเลย กำลังเป็น นี่ก็กำลังออก เต็มเลยทางบน เสียทีแต่ดูได้หนูเข้าไปกัดลูกหลาน กัดเครือมันตาย <laughs> กัดเครือตายหมด หนูเฮ็ดรังใส่ ตั้งกระจ้อน เนี่ย ดูข้างล่าง ย้อยลงมาสองลูก ด้านมูลทางนี้ก็เป็นซอยอยู่ สุกพันธุ์เขียว แล้วก็สิมีพันธุ์แดงนะคะทุกคน มีพันธุ์แดงสองสายพันธุ์ เพราะว่าเอาอันนั้นมาปลูกสองอย่างเนาะ ทางในลูกหลาน แล้วก็เต็มเลยท่านนะ กำลังจะได้กิน รีวิวให้ลูกให้หลานได้ดูกัน นี่ อันนี้พันธุ์สีแดงนะคะ สีแดง สีทางนี้พันธุ์สีแดง ตัวนี้กำลังจะขึ้นสี จะออกสีแดง สีทางนี้สิพันธุ์สีแดง พุ้นละเต็มไปหมดแน่ หลังกระต๊อบ มานั่งชมกระต๊อบน้อยก็ได้ดูอันนี้ไปด้วย อันนี้ก็กำลังจะขึ้นสีลูกหลาน กำลังจะขึ้นสี แต่มันก็นานนะลูกหลาน เป็นเดือนจังได้ขึ้น เนี่ย ได้กินแล้วผลหมากรากไม้ของเราลูกหลานเอ้ย สับปะรดของเรา ด้านพุ้นก็มะละกอ ผักที่เอามาปลูกไว้ เนี่ย หญ้าก็หกๆ ละ ขึ้นหลาย ด้านข้างล่างเราก็ปลูกผักอันนั้นไว้ลูกหลาน สะแงง ผักกันจอง ผักอีตู่ หลายอย่าง พวกยาก็มี อันนี้คือฟ้าทะลายโจร เราปลูกไว้กำลังออกหมาก แตกก็เต็ม ไปบ้านไปต้มกินยาแก้ไข้ แก้ไข้แก้ไอ พุ้นก็ยาอันแก้ปวดหลังปวดเอวนะคะ ด้านข้างล่างมันนะคะ ทุกคน ด้านบนก็สิเป็นเสาวรสของเรา เต็มค้างลูกหลาน เต็มเบิดเลย ไปฮอดพู้นแหละ มุมพุ้น ก็ปลูกใหม่เสริม ให้มันขึ้น มาด้านมุมนี้ก็กำลังแตกลูกหลาน ต้นทุเรียนงามงามนี่ปลูกไว้ ดู อันนี้แม่ผึ้งนี่มาเกาะลูกหลาน มาเกาะกินอันนั้นมัน เกสร ก็สิเรียกแม่ผึ้งใหญ่นะคะ FC นี่ จับกินดอก จับกินเกสรมัน เกสรกำลังออกหมากนี่ทุกคนนี่ นี่เวลามันจะออกหมากมันจะ นี่แหละ เป็นดอกก่อน นี่หมากกำลังตีๆ เป็นหมากออกด้วย นี่ ผลหมากรากไม้ของเรา อันนี้ก็กำลังตีออกมาเลยทุกคน ข้อละหน่วยละหน่วยเลยเนี่ย กำลังหย่อน เราก็ต้องเอาขึ้นข้างบน นี่เอาเกาะข้างบนไว้ ตัวนี้กำลังเป็นหมากตี ดอกมันทุกคน นี่เป็นหมาก ห้อยขึ้นมาไปสิแหละ เป็นพวง เป็นพวง เป็นพวงอยู่เลย เป็นลูกเป็นตาสะอ่อนงามบ่ลูกหลาน ได้กิน แต่ก่อนย่าก็บ่เคยเห็นนะ เห็นแต่เขาซื้อมากินหมากอะไรว่าซั่น ทางหลานถึงว่า โอ้ย อันนี้แหละเขาหมากอันเสาวรส คือหมากโอโลกทกว่า <laughs> เออ ทีนี้ก็เลยได้เอาหมากเอาอะไรมาปลูก นี่แหละก็เลยได้รีวิวถ่ายให้ลูกให้หลานได้ดูกันเนาะ อันนี้ก็พวมออกลูกหลาน พวมแตกยอดบี้ออกเลย แล้วก็เป็นหมากออกมาเนี่ยแหละ กำลังเป็นกระสอม สมดอกหมากออกพร้อม ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ เป็นรุ่นเป็นรุ่น อันนี้ปลูกปีหนึ่งมันสิได้ 3 ปี อยู่ได้ 3 ปีทุกคน อยู่ได้ 3 ปี เนี่ย นี่สิพันธุ์เขียวสุกแล้วเดี๋ยวนี้ พันธุ์เขียว พุ้นแหละ ต้นพุ้นก็สิขึ้นพุ้นแหละลูกหลาน ต้นม่วงพุ้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานไปก่อน เจอกันใหม่เด้อลูกหลาน FC ทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกเลิฟที่เป็นกำลังใจตายายต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่ๆ น้องๆ ทุกคู่ทุกคน FC ที่น่ารักทุกกำลังใจจ้า เจอกันใหม่นะลูกหลาน FC